สวัสดีค่ะหยกค่ะ เป็นตัวแทนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วันนี้หยกมีข่าวจะมาประชาสัมพันธ์ นั่นก็คืองานคืนสู่เหย้าชาววิศวกรรมศาสตร์ หรืองาน NED2013 นั่นเอง และเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปี คณะวิศวกรรมศาสตร์ ในปีนี้จึงจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมกับรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนปีก่อนๆอย่างแน่นอน โดยงานจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนนี้ เปิดขายบัตรในวันที่ 14 ตุลาคม สามารถติดต่อจองบัตรได้ที่เบอร์ 0888851264 และสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ www.smoengineer.net/ned หรือ Facebook Fanpage NED2013 จึงอยากเชิญชวนพี่ๆ มางานกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย